นี้เราจะมาเอามิ้มกันนะครับ นี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญครับหอหีหน้าครับ มิ้มเราอยู่ในนี้นะครับ วันนี้คลิปหากินอีกครั้งครับ จากที่หาหนูไม่ได้กินสักครั้งครับ ตอนนี้วันนี้มิ้มเราได้กินแน่ครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมครับ นี่ครับ อุปกรณ์เราก็มีแค่มีดอิโต้ บักบัวครับภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ไฟแช็กแล้วก็ ครีมตัดกิ่งไม้ครับ กรรไกรตัดกิ่งไม้ครับ นะครับ ตอนนี้เราต้องถางออกกันนะครับ ว่ามันกลมเข้าไปเลยดีกว่า เราถาง
ย่ำแรมมันสีเลย
เฮ้ยไฟสูงมาเลย
ไม่ก่อไฟก็เจ้าแล้ว
นี่ครับมิ้มครับ
มันกุยทางข้างยังเอา
นี่ครับ
มันเป็นแมงยังวะขี้ไหมนี่ยัง
งอๆกันเลย
บักข้านี่มันเด็ดรถแมง
อุดหัวจอไปเทิร์นน้ำมันสิเบิร์ดเดี๋ยวรอเฟซบักนี่ไว้นะครับใครอยากซิ่งกับมันทักเฟซไปเลยครับ
มักสีกระเทย
<laughs> มักซี่กระเทยนะครับ
คุ้ยลามเสียกไว้เยอะว่ะ
ไผว่าบ่ล่ามมัน
บ่ลามกูจับรถก่อนเลยกูว่าให้ยกล้อขึ้นดีว่าทางนั้นเลย
เนื้อหูหนูอ่ะมีหูกระแต
โอ้โหเขียว เอาหยาเอาซ่าเลย
มึงจมเอาแล้วจะค่อยมากินมัน
มาเอาไฟสูงมันกันแล้ว
บ่สุมมันก็แตก ค่อยๆทางเอาไปก่อน นี่ก็บ่ค่อยเขา
เชี่ยวชาญครับ เด็กเล็กก็เอาได้ครับ ถ้ารู้เชี่ยวชาญครับ นี่ล่ะ
เลยเฟิร์ส
บอกง่ายไรเอามีดมาให้กูก่อน
มีดเอามีดมาแล้วพี่ มีดตัวมาเลย
คุ้ยเนาะเว้ย งานคุ้ยเนาะ
อย่างนี้ยังภาษาคุยสิ ให้บาทเดียวอยู่ เอา
เดี๋ยว
บินโตะยะ
เหนียวคักเหนียวแน่เด้อสุดมือกู
เออ เดี๋ยวเราไปดู รังมันกันครับ นี่ครับรังมัน ไม่รู้ว่าเห็นบ่ครับ
ย่างเข้ามาอีกก็ได้มองยัง
นี่ครับรังมันครับ อย่าแตกตื่นกันไปครับ
โอ้เหนียว
นี่ครับรังมันครับเห็นไหม รังเล็กๆครับ ถ้ามีแล้วเราก็หาต่อมาอีกครับเอารังนี้ได้
ไป อะไร
เนี่ยโอ้โหมันอยากเก๊กหล่อครับ ไม่ช่วยเพื่อนครับ มีหน้าที่ขับรถอย่างเดียวไอ้หานั้น
นาทีกิน ได้แล้ว
กับหน้าที่กินครับเด้อ
เฮ้ย อยากเป็นห้างมากมันยังไง
โอ้ยมุนออกทางไปเลย
มันอยู่กลางกอไผ่กันนะ
วันนี้เราจะใช้โหมดความเร็วนะครับ
ว้าย
คุยมันสิกัดกูแล้ว
คุยสิกัดกูแล้ว
เอาไงบวบ
บักบัวเอาบักบัวมาแล้วครับ
เขาก็เล่นตลกใส่กล้องกันเนาะ
เอาครับวันนี้เอ้ยเราก็ เอามาอูดเขา
กูเร็วๆมีมันสิกัดกู
ห่วยห่วยห่วย อ๋อ
เดี๋ยว
บักอวบบักอวบครับบักอวบ เป็นเด็กไม่ต้องสูบยาพ่นใส่นะครับ ใช้นี่ครับตายผลเหมือนกันหรือไม่ก็กาบมะพร้าวแห้งครับ มันตื่นแล้วครับมันเริ่มตื่นแล้ว
มันเป็นอุปกรณ์สูง มึงไปทางพุ่น
หาง แม่นบ่ แน่ใจ
คนใส่เสียเด้อ
กูบ่ได้คากล่องมันนะเว้ย เริ่มอูด
บวกห้า
เออเอาหนอกัน
หมุนยาก บ่เข้า
ทางหนึ่งมันก็จับไปก่อนด้วย
มึงดูหางใหม่ไหมกูเนี่ยกูเคลียร์แมนลง
เอานี่ไม่
ฮะ
นี่ครับ
เป็นดี ห้างกูแล้ว
ค่อยๆค่อยๆเฮ้ยพังไหม เฟิร์สห้างจิไหมเฟิร์ส
เอาไหม
โนมาถือกล่อง มาถ่ายมา น้องโนขอมาในนี้
ยาน
เอาถ่ายข้างนอกแล้ว
บ่คายเลย เป็นหยัง
จับถือถ่ายเลยเรากูไปซอยมัน
เอากาแฟมา
ใกล้ๆพ่อ
ไม่จุดโอเรกูซื้อก็ได้
มา ฮะแล้วกูไปซอยมันถือไป
บ่เข้าไปรถ
เว้ยห่า
บ่ยากหรอก
ยานก็ได้ด้วย
นี่อยากไปกิน กินได้บ่
มันเฮ็ดเป็นอย่างเดียว กิน
มันจะเบิ่งเงือบลงไปให้
ตัดเลยแม่เฟิร์ส
มันตัดเลยบ่ได้หรอมึงบอกง่ายๆนี่
จับอีกข้างหนึงไป
มึงว่ากูย่านบ่นี่
เดี๋ยวมึงไปตัดข้างหนึงแล้วกูจับข้างไว้ให้
ตัดทางไหน
ตัดทางพุ่น
บ่อย่าให้คุณไปเลย
แหม่งคลิปนี้เป็นโดน
ตัดบ่ได้ว่ามันเที่ยงมา
มาเดี๋ยวกูตัดให้มา
เดี๋ยว
มึงจับพังไว้กูพ่อเอากูตัดให้เลย
เคลียร์ลงเลยบ่ได้ติเฟิร์ส กูเมาแทนมัน
<laughs> โคตรเมียงเอ้ยตำน้ำ ฮะ เอาครับเราได้ออกมาแล้วครับ
มันให้นี่มันแดกมากแต่คนบ่ได้ออกมาสิแหละ
ครับมาดูครับมาดูข้างนอกเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหชิบหาย
ไม่แฮนติแม่เต็มอยู่
โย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 ่วัดชมแมนโย
จุดอีกอันนึงไปชุด
ว่าซ้ำนี่แหละ ยางไปน้ำแม่เคลียร์หลงยางมาน้ำเลย เคลียร์หลงยางมาน้ำเลย เราไม่ฆ่านะครับเราเคลียร์ครับ
ขาแม่งดิตายเต็มพังอยู่ดิ
อย่าบอกอย่าบอก พอละ
เห็นไหมเอาไปเผาหน่อยไหม แม่มันนอนอยู่ไหมเอาไปเอากระเพาะ
ให้มันไปเห็ดข้างต่อ เอานี่เฟิร์สถุง นึงจะถือกระบาดเนาะ เอากันนั่นกูว่าความ
เราไม่ฆ่านะครับเรากี้ซื่อ
เราไม่ฆ่าครับเรากี่เฉยๆครับ
เบิ่งมันเบิ่งมันไปทางไหนต่อ
อยู่ไปกับโลกโลกเขาว่า
เอาครับมาดูครับหังครับมาดูหังมันครับ
ใส่ถุงเอาใส่ถุง เอาถุงนั่นมาวะ ถุงมันเป็นนั่นไหม
ถุงหยัง
ที่เป็นจุดเป๊ะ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 บีบได้นะ
บ่มีบ่เดี๋ยวมา
ถือเอาก็ได้หั่งไว้สาวอยาก
นี่เอามาใส่มีดใส่หยังนี่
นี่ครับมาดูหังรังมัน รังเล็กๆพอแดก
พอแดก โอ้
ผมไปตัดแต่งเฮียนเอาครับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะมีถ้าเราได้อีกเราจะถ่ายดูอีกครับ
แม่นมือกูบาดตอนไหนวะ